รู้สึกเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีหลายคนนะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับเกมใหม่ๆเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าล่าสุดเนี่ยทางตัวค่าย Com2uS เนี่ยได้ปล่อยตัวเกมใหม่ออกมาให้เราได้เล่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยมีชื่อว่าเกม God and Demon นั่นเองนะครับ แล้วเกมเนี่ยเป็นเกมที่ใครหลายๆคนที่แบบทำงาน หรือว่าไม่ค่อยว่างเนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนว IDLE RPG ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะว่าเรื่องของการวางกลยุทธ์หรือแท็กติกอะไรต่างๆนานาในเกมนี้เนี่ยเพียบแน่นอนนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวละครและก็สัตว์เทพต่างๆ มากมายเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปหาในเกมได้เลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกมหรืออะไรพวกนี้เนี่ยหลายคนต้องสงสัยอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเกม IDLE เนี่ยมันจะต้องมีตัวละครที่น่าเล่นสิแล้วตัวละครพวกนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะแนะนำทั้งหมด 7 ตัวละครแล้วกันที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเล่นกันแล้วก็อาจจะสามารถดันให้ตัว ID ของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเกมเนี้ยมันมีทั้งหมดหลายเผ่าพันธุ์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งออคเทวาหรือแม้กระทั่งพวกภูตอะไรต่างๆนะครับก็จะมีให้หมดเลยรวมถึงพวกตัวมนุษย์ด้วยนะครับผมเนี่ยชนเผ่าพวกเนี้ยก็จะช่วยเสริมสร้างให้เราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับในการเอาพวกตัวละครต่างๆเนี่ยไปลงสู่ทีมนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับตัวละครที่ผมเนี่ยจะแนะนำนะครับก็คือทางฝั่งของเฟนลีนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าเอาไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่าชิลๆมากๆเลยนะผมดันพลังตัวนางนะครับล่อไปถึง 26K แล้วก็เลเวลเนี่ยไปถึงเลเวล100แล้วด้วยนะครับผมความสามารถของตัว 13 ดาว เอาไว้สูงไปเลยนะ อย่างเช่น skill แรกนะครับกลับสู่จุดเริ่มต้นสามารถสร้าง damage AOE ได้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ damage AOE นี่แหละครับของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถเคลียร์ด่านได้ไกลมากๆเลย ถ้าเกิดเราใช้ตัว damage วงกว้างหรือ AOE เนี่ยเป็นหลักนะครับผมสักประมาณ 2-3 ตัวในทีมนะ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าไปได้ไกลสุดๆเลยนะครับผมเรื่องการไต่ด่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ damage AOE เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับอันนี้ก็สร้าง damage แล้วติดสถานะเลือดไหลด้วยเป็นเวลา 2 turn ด้วยกันนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือในส่วนของการโจมตีพื้นฐาน อันนี้ก็จะมอบเลือดไหลเนี่ยเป็นเวลา 40 วิให้ก็ดันเรื่องของเลเวลเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม ATK ให้ด้วยนะสำหรับตัวเฟรีตัวนี้นะครับรวมถึงอันสุดท้ายนะครับพายุดาบหลังจากใช้เนี่ยจะมีสถานะใบ้แล้วก็ติดเลือดไหลเนี่ยให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือทางฝั่งของเรนนั่นเองนะครับผมซึ่งเรนเนี่ยเป็นสายจู่โจมไล่ล่านะครับผมเนี่ยเขาเขียนบอกไว้นะครับว่าจะเป็นแนวไล่ล่าแล้วก็ประหารด้วยนะครับเลเวลก็ซัดไป100แล้วเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเล่นประจำเลยนะครับแล้วความสามารถหลักๆเลยที่ใช้นะครับนี่เลยสร้าง damage แบบเต็มๆนะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็น AOE อะไรมากมายนะครับเพราะว่าจะสร้าง damage เป็นแนวเป้าเดี่ยวซะมากกว่า และแถมยังฟื้นฟู HP ได้ด้วยนะครับในปริมาณ 20% ของค่าเลือดสูงสุดตัวเองนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลย ส่วน skill ที่2เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการโจมตีนะครับเนี่ยเป็นการโจมตีพื้นฐาน แล้วก็จะสามารถโจมตีเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ในเป้าหมายเดิมนะครับ โอกาสอยู่ที่ประมาณ 50%นะ สูงสุดเนี่ย2ครั้งต่อ turn เลย ส่วน skill ที่ 3 ก็จะเป็นการ boost damage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ATK แล้วก็ Critical เนี่ยเพิ่มขึ้นให้อย่างละ 15 กับ 10 นะครับ แถมยังได้ในส่วนของ HP ได้ด้วยนะ และสุดท้ายก็คือในส่วนของ skill ulti นั่นเองนะครับ ทุก damage ที่ทำได้เนี่ยมีโอกาส 40%ที่ติดสถานะพิษให้กับฝั่งศัตรูนะ แล้วก็เพิ่ม ATK แล้วก็ cri ให้กับตัวเองเนี่ยไปถึง 2%เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องจะจัดเลยพวกสายพิษเนี่ยน่าสนใจนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้มีติดดีๆไว้ก็ดีไม่ใช่น้อย และตัวต่อไปใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็คือนางสวรรค์ลีอาน่านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสายสนับสนุน ถ้าเกิดว่าเรามีทั้ง damage แล้ว damage วงกว้าง AOE แล้วนะครับผม ก็ต้องมีในเรื่องของการช่วย heal แล้วก็การฟื้นฟูเลือดให้ด้วยนะครับ ตัวลีอาน่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์เหมือนกัน ผมก็ดันไปถึงเลเวล100แล้วเหมือนกันนะครับผม ความสามารถของลีอาน่าเนี่ยช่วยอะไรบ้างก็คือ ถ้าเกิดว่าใช้ skill แรกจะเป็นการฟื้นฟู HP ให้ปริมาณอยู่ที่ประมาณ 150% นะครับของ ATK กับเป้าหมายตัวเอง 3 ตัวด้วยนะ อันนี้มันก็จะได้ในเรื่องของ cri เพิ่มขึ้นไปด้วยอีก 20%ด้วยนะครับ นานสูงสุดเนี่ย2 turn เลยด้วยกัน ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยก็จะเพิ่มการรักษาที่ทำได้เนี่ยอีก 10%แล้วก็เพิ่มต้าน CC เนี่ยให้กับพรรคพวกของเราด้วยอีก 10%ด้วยนะครับ ส่วน skill passive ก็คือ skill ของตัวเองนะครับลำนำนางสวรรค์ก็จะเป็นการเพิ่ม ATK แล้วก็เพิ่มการรักษาด้วยอีก 10%นะ แถมยังมี HP 15%ด้วย สุดท้ายเนี่ยระบำชำระล้างนะครับ นี่เป็นสาย AOE เลย ก็คือเมื่อพรรคพวกติดสถานะ CC นะครับ ก็มีโอกาส 30%ที่จะเป็นการลบ debuff 1อย่างออกจากพรรคพวกด้วยนะครับผม อันนี้คือได้ทุกคนเลยนะ แต่ว่ามันก็จะได้แค่ 1 อันเท่านั้นนะครับ ต่อ 1 คนนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าช่วยเราได้ในระยะหนึ่งเหมือนกันสำหรับเลียนาตัวนี้นะครับ และส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือทางฝั่งของ Arc นั่นเอง ซึ่ง Arc เนี่ยก็เป็นสายป้องกันตอบโต้นะครับ แน่นอนมีทั้ง damage แล้ว damage ระยะไกล และแถมยังมี AOE ด้วย แล้วก็มี heal ด้วย ก็ต้องมีสายแท้งนี่แหละครับผมที่จะเข้ามาช่วยเรานะ ตัว Arc ก็สามารถทำ damage ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ แถมยังช่วยป้องกันศัตรูได้อย่างดีด้วยนะครับผม skill แรกก็จะเป็นการสร้าง damage กายภาพนะครับผมรู้สึกว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 298%แก่ศัตรู 1 ตัวตรงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะติดสถานะเลือดไหลไปอีก แถมยังมีการเพิ่มทั้งบล็อกแล้วก็ damage def เนี่ยให้กับตัวเองนะครับนานสูงสุด 2 turn 10%ด้วยกันนะครับผม และในส่วนของ skill ที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนโจมตีมานะครับ มีโอกาส 60%ที่จะได้โต้กลับ แล้วก็เพิ่มอีก 40%ที่จะติดสถานะเลือดไหลไปด้วยนะครับ เรียกว่าสะท้อนอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะ ยิ่งอัพเยอะยิ่งมีโอกาสสะท้อนได้มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน skill ที่3เนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณแห่งสงคราม ก็คือเป็นการเพิ่ม ATK หลักๆ แล้ว skill 3 ก็จะได้พวกเพิ่ม ATK เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่ม damage อะไรต่างๆนานาของแต่ละตัวไปนะครับผม และ skill สุดท้ายนะครับก็คือตั้งมั่นนั่นเองนะเมื่อเริ่ม turn แล้วมีโอกาส 50% ที่จะลบ debuff ของตัวเองออกทั้งหมดด้วยนะครับในกรณีที่เราเนี่ยติดสถานะ debuff ของฝั่งศัตรูนะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย แล้วอีกตัวหนึ่งที่แนะนำไม่แพ้กันเลยนะครับผมก็คือทางฝั่งของรูซี่นั่นเองนะครับรูซี่เนี่ยก็เป็นสายจู่โจมเหมือนกัน ซึ่งจู่โจมเนี่ยก็จะต่างจากเลนตรงที่ว่าเลนเนี่ยเป็นสายตีใกล้ แต่ลูซี่เนี่ยเป็นระยะไกลนะครับความสามารถของลูซี่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้าง damage อีกแล้วนะครับแต่ skill เนี่ยดีหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการสร้าง damage ที่แรงใช่ไหมแล้วก็ให้กับศัตรูที่มีเลือดเนี่ยต่ำที่สุดด้วย ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยตายนะครับผมเอฟเฟกต์นี้มันก็จะทำให้ damage กายเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะถือว่าเป็น damage ที่น่าใช้มากๆเลยแถมยังมีเรื่องของการลด def ด้วยนะครับถ้าเกิดเราอัพไปถึงเลเวล3แล้ว ส่วน skill ที่2นั่นก็เป็นการโจมตีพื้นฐานนะครับมีโอกาส 30%ที่จะใช้ไล่ล่าแล้วก็สร้าง damage เพิ่มอีก 60%ด้วยนะ skill ที่ 3 ก็จะเป็นการเพิ่ม ATK กับเลือดทั่วไปนะครับส่วน skill สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ความใจเย็นอันนี้ก็คือทุกครั้งที่ชนะศัตรูเนี่ยจะเพิ่ม ATK ให้กับตัวเองเนี่ย 8%ด้วย จนจบการต่อสู้ไปเลยนะครับ แต่ว่ามันซ้อนทับได้สูงสุดเนี่ยแค่ 3 ครั้ง ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับผมจนกว่าจะจบ turn นะหรือว่าจบการต่อสู้ด้วยนะครับ และใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับตัวชางชีอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลย ดาบนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็นสาย AOE เหมือนกันทำ damage เผาไหม้ด้วย แล้วก็เป็นสายจู่โจมด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสามารถหลักๆเลยที่ใช้ก็คือจะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็น AOE นั่นเองนะครับแล้วมีโอกาส 30%ที่จะติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับผมเรียกว่าสายเผาไหม้เนี่ยเดือดมากๆเลยนะครับตัวนี้นะส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการเพิ่มการรักษาเนี่ยยังได้เรื่องของการ heal มาด้วยนะครับอีก 10%แล้วในส่วนของ skill ที่ 3 ก็จะมีโล่อัคคีนะครับอันนี้ก็เพิ่ม ATK แล้วก็ HP ปกติทั่วไป สุดท้ายเนี่ย skill ที่ 4 เปลี่ยน damage ที่ทำได้ 6%เป็นค่าเลือดนะครับเขาเรียกว่าดูดซับเปลวไฟ ก็จะช่วยให้เราเนี่ย heal เลือดมากขึ้นด้วยนะ และตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในเรื่องของตัวละครนะครับก็คือเงารัตติกาลหรือว่าฮารุกะนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสายสนับสนุนฟื้นฟูแล้วก็ชะล้างด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น assassin ก็ตาม แต่ก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของการ heal ได้ด้วยนะความสามารถหลักๆของนางเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู HP ในปริมาณ 148% ของ ATK ตัวเองนะครับให้กับพรรคพวกทั้งหมดเนี่ย3ตัวละครด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะ boost ในเรื่องของ ATK ให้กับตัวละครเพื่อนๆด้วยเนี่ยสูงสุดเนี่ย2 turn ด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนอย่างเต็มตัวเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สะใจพอเนี่ยไปดูที่ skill ที่2นะครับก็เป็นสาย AOE ด้วย เมื่อใช้ดอกไม้ราตรีก็จะมอบ critical ให้กับเป้าหมายแบบสุ่มนะครับก็คืออาจจะให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย1คนด้วยกันแต่จะสุ่มนะไม่ได้แบบคนนี้เราไม่สามารถเลือกได้นะครับแล้วในส่วนของ skill ที่3เนี่ยก็จะเพิ่ม ATK กับเลือดเหมือนเดิมทั่วไปเลย สุดท้าย skill ที่4นะครับเมื่อจบ turn แล้วจะลบ debuff 2อย่างให้กับตัวพันธมิตรของเรานะครับ1ตัวด้วยกันนะที่มีค่า ATK เนี่ยสูงที่สุดก็คือสาย damage นั่นแหละครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของ signature หลักๆเลยนะครับผมของเกมนี้นั่นก็คือทางฝั่งของเกาะเทพนั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีตัวสัตว์เทพเนี่ยให้เราได้ใช้กันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ up level หรือแม้กระทั่งการ summon สัตว์เทพนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีเรื่องของตัว summon เนี่ยก็สามารถกด summon ได้นะครับ กด 10 ครั้งเนี่ยเข้าไปฟาร์มนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นการหมุนเพื่อหาตัวสัตว์เทพที่น่าใช้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณผู้ชมด้วยนะ ว่าจะได้สัตว์เทพเนี่ยที่เป็นระดับไหนนะครับผมนี่ของที่ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องความสามารถของสัตว์เทพแต่ละตัวเนี่ยมันโหดยังไงบ้างนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ตัวแรกไปยันตัวสุดท้ายที่เป็นระดับสีม่วงเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ด้วยว่าพวกเนี้ยมันจะไว้ใช้ในเกมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่ทางฝั่งของปักษาอาสนีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอุกกาบาตสายฟ้าให้กับพรรคพวกที่มี ATK สูงสุดเนี่ยนาน 2 turn ด้วยกันนะครับแล้วได้ส่วนของความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับสัตว์เทพสายความเร็วมี AOE เป็น damage ด้วยนะครับผม ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือกวางจลัดแสงนะครับ กวางจลัดแสงเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟู HP เท่านั้นเลยนะครับผม คือจะได้ในเรื่องของการเพิ่มเลือดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบในเรื่องของการ heal อยากจะได้รักษาเยอะๆ และเป็นรักษาวงกว้างด้วยนะครับ ต้องมีกวางจลัดแสงนี้เท่านั้นนะครับผม ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภูตคำราม ภูตคำรามเนี่ยจะได้ทั้ง buff แล้วก็ AOE เป็น damage ด้วย ผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวพิโรธคำรามเนี่ยแหละครับ ให้แก่พรรคพวกที่มีค่า ATK สูงที่สุด ซึ่งจะเพิ่มทั้ง boost damage ให้กับตัวของพรรคพวกเราเนี่ยสูงสุด 10%นาน 2 turn ด้วยกันนะครับผม ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ รวมถึงไททันสายน้ำแข็งตัวนี้ด้วยนะครับ จะเป็นสาย summon AOE เป็น damage นะครับ ก็คือจะสร้าง damage แก่ศัตรู 3 ตัวที่มีค่า ATK สูงที่สุด และยัง summon หมาป่ามาได้ด้วยนะครับ ลงบนตัวช่องว่างของเราอะนะ แล้วตัวหมาป่าเนี่ยก็จะมีค่าสถานะพื้นฐานอยู่ที่ 55%ของค่าเฉลี่ยทีมทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวถัดไปเนี่ยก็เป็นหมาป่าปีศาจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายลบล้างแล้วก็ AOE damage นั่นเอง ซึ่งก็จะสร้าง damage ได้ถึง 603% ของ ATK และแบ่งให้ศัตรูเนี่ยเท่าๆกันนะครับผมโหเรียกได้ว่ากระจายความเสี่ยงนั่นเอง และตัวต่อไปเนี่ยก็คือทางฝั่งของเจ้าแห่งเงานั่นเอง เจ้าแห่งเงาเนี่ยก็จะเป็นสถานะ stun มึนงงนะครับ แล้วก็มี AOE ด้วย เจ้าแห่งเงาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการโจมตีทั้งหมดนะครับ 4 ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งก็จะสร้าง damage ไปถึง 142%แก่เป้าหมายแบบสุ่มด้วยนะครับ แล้วมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ 12%ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนงงนั่นเอง ก็ถือว่าใครชอบสาย stun เนี่ยจัดได้เลย ทีนี้เนี่ยพอจบจากตัวโซนบนไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันอยู่ที่โซนกลางกันบ้างดีกว่านะ ระดับสีทองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทูตแห่งความฝัน สวรรค์เที่ยงธรรมนะครับ เป็นสายรักษาเลย เน้น damage ได้ด้วยนะ จะสร้าง damage อยู่ที่ประมาณ 332%นะครับผมให้แก่ศัตรูที่มีค่าเลือดต่ำที่สุด ถ้าเกิดว่าเป้าหมายมีค่าเลือดต่ำกว่า 30 เนี่ย ก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมให้อีก 10%ด้วย ต่อไปเนี่ยก็คือมังกรเพลิงหาญที่ผมเปิดได้ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของ damage AOE เหมือนกัน แต่มันจะเป็น damage เวทนะครับ แล้วติดสถานะเผาไหม้ด้วย ต่อไปเนี่ยก็คือทางฝั่งขององครักษ์เหมันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเขตแดนเหมันนะ มี debuff แล้วก็มี AOE damage ด้วยนะครับผม ติด debuff กระจายเลย ลดความเร็วด้วย ลด ATK ด้วยนะครับ แถมยังสร้างเวท 315% แก่ศัตรู 3 ตัวแบบสุ่มด้วยนะ แต่ข้อเสียก็คือมันมีโอกาส 10%เนี่ยแหละครับ มันจะต้องเพิ่มโอกาสไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราขึ้นไปถึงเลเวล 6 เนี่ย สูงสุดถึง 35% เลย ต่อไปเนี่ยก็คือวิญญาณอสูรนั่นเองนะครับ ตัววิญญาณอสูรเนี่ยก็จะเป็นสายคำสาป ก็มี AOE damage เยอะเหมือนกันนะ จะสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมด และมีโอกาส 30% ที่จะติดสถานะคำสาปให้ด้วยนะครับผม คำสาปเนี่ยหลังผ่านไป 2 turn แล้วจะได้รับ damage เท่ากับ 30% ของ ATK ผู้ร่าย แล้วก็แถมยังซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือทางฝั่งของแมงมุมลาวานะครับ แมงมุมตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการลด def แล้วก็เพิ่ม AOE damage ด้วยนะ เหมาะสำหรับการเจาะทะลวงศัตรูเลยนะครับผม มี damage เวทอยู่ที่ประมาณ 111% แก่ศัตรูแบบ 3 ตัวด้วยนะ แล้วก็จะติดโอกาสอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับที่จะลด def ให้กับเป้าหมายด้วย ต่อไปเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของตัวผู้ตะเวนยามค่ำนะครับ หรือว่านกฮูกนี่แหละ เป็นแสงประกายฟ้านะครับ มีสถานะ CC แต่ว่าข้อเสียคือเป็นเป้าเดี่ยวนั่นเอง จะสร้าง damage 201%ให้กับศัตรู 1 ตัวที่มีเลือดต่ำที่สุด ที่จะติดสถานะมึนงงให้กับเป้าหมายนาน 1 turn ด้วยนะครับ หลักๆ แล้วตัวสีม่วงเนี่ยก็จะมี stat ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งต่างจากสีทองแล้วก็สีแดงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความโหดมันก็จะคนละขั้นกันนะ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับ ก็สามารถใช้พวกนี้ไปก่อนได้ อย่างเช่นภูตเริงใจนะครับ เป็นสายรักษาและเป้าหมายเดี่ยวด้วยนะครับ จะเป็นการฟื้นฟูเลือดในปริมาณ 181% ของ ATK ให้กับตัวเพื่อนของเราเนี่ย1คนนะครับที่มีค่าเลือดต่ำที่สุด สุดท้ายเนี่ยก็คือกระรอกว่องไวนะ กระรอกว่องไวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ buff เป้าหมายเดี่ยวนะครับผม เป็นสายเกี่ยวกับ buff มากกว่า ก็คือจะให้เรื่องของการ boost cri ให้กับพรรคพวกที่มีค่าเลือดสูงที่สุด แล้วก็เพิ่มอัตรา cri ไปถึง 5% นาน 2 turn ด้วยกันนะครับ หลักๆเลยเนี่ยพวกสัตว์เทพก็จะเน้นเรื่องของการเพิ่ม ในส่วนของสิ่งที่เราขาดไปไม่ว่าจะเป็นทั้ง cri ทั้ง damage สายป้องกันหรือแม้กระทั่งติด buff อะไรต่างๆเนี่ยช่วยหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้สุ่ม summon หรือการอัปเกรดสัตว์เทพแบบนี้นะครับอัพเลเวลไปเนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มเยอะมากๆเลย ก็อย่าลืมมากดอัพกันด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่ายังไม่สะใจพอนะครับ มันก็มีในส่วนของตัวการ combo สัตว์เทพด้วย ถ้าเกิดเราปลดล็อกตัวสัตว์เทพ 2 ตัวนี้พร้อมกันมันก็จะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมลมศักดิ์สิทธิ์ แผดเผาดินแดนท้องทะเลนะครับ จะมีบอกหมดเลยนะ วิญญาณผืนป่าเพิ่ม boost เพิ่มอะไรนะครับ เราสามารถมาส่องดูได้เนี่ยอย่างผมเนี่ยได้ตัวนี้มาแล้ว ขาดตัวทูตความฝันไม่งั้นผมจะได้ ATK เพิ่มด้วยนะครับผมถือว่าเป็น stat ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังเก็บไม่ครบทุกตัวเนี่ยก็อย่าลืมมาเก็บด้วยนะครับมาเข้าสู่ในส่วนของการเล่นกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากรีวิวเรื่องของสัตว์เทพกับตัวละครที่น่าเล่นไปแล้ว อันดับแรกเลยเนี่ยการเล่นก็จะไม่ค่อยยุ่งยากอะไรมากนะครับ แค่กดท้าทาย กดเลือกตัวละครที่เราจะลงนะครับ ถ้าผมเลือกไว้อยู่แล้วก็ fix ไว้เลย แล้วกดต่อสู้แบบนี้ไปได้เลยนะครับ ก็จะพาไปสู้นะ ซึ่งสู้เนี่ยเราก็สามารถ auto ได้สบายๆนะครับ กดคูณ1คูณ2แล้วก็คูณ3เนี่ยไปได้เลย ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ซีเรียสอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็ชนะแล้ว แล้วก็สามารถกด run ด่านต่อไปได้สบายๆเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่ทำงานอยู่หรือว่าเหนื่อยๆอยากพักแวะมาเล่นแบบชิลๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมด้วยการกดแบบเนี้ยแป๊บๆเนี่ยพลังของเราก็จะเยอะขึ้นของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามมาด้วยนะครับผมเห็นไหมไต่ด่านไปเรื่อยๆเลยนะครับกดแค่สู้แป๊บเดียวถ้าเกิดอยากจะให้ไวเนี่ยก็กดคูณ3ไปได้เลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของการ summon ฮีโร่เนี่ยหรือว่าการสุ่มกาชาก็มีให้ด้วยเช่นกันนอกจากเกาะเทพนะยังมีเรื่องของการสุ่มพวกตัวละครหลักๆเลยที่ต้องใช้ด้วยเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ100เนี่ยผมกดสุ่มฮีโร่ไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง3ดาวหรือ5ดาวเห็นไหมครับเนี่ยแล้วผมก็ได้ตัว5ดาวมาใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมของรางวัลต่างๆที่ได้เนี่ยก็ดูเยอะมากขึ้นด้วยนะใครที่สนใจอยากจะเปิดกาชาแล้วก็ rate ดีๆอย่างนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะถ้าเกิดว่าเราสุ่มกาชาพวกนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของแต้มตรงนี้ด้วยนะครับ summon โชคชะตาเนี่ยให้เรากดใช้เพื่อที่จะ summon มันออกมาว่าจะเป็นอะไรนะครับเห็นไหมผมก็ได้หมาป่ามาอีกแล้วนะครับเนี่ยชื่อขึ้นรัวๆเลยเห็นไหมครับและต่อไปนะครับก็คือการเติบโตนั่นเองหลังจากที่เราสุ่มมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแล้วเราเนี่ยอยากที่จะอัพตัวหรืออัพเลเวลอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วข้อดีของเกมนี้เนี่ยจะทำให้เราอัพเลเวลได้ไวมากขึ้นนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยมีตัวละครอยู่1ตัวนะครับที่จะอัพเวลได้เห็นไหมครับมันจะเขียนว่าอัพเลเวลแต่อันนี้เนี่ยมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยอัพไปแค่เลเวลเดียวและใช้ของเนี่ยเท่านี้ซึ่งมันเยอะมากๆเลยเพราะผมจะขึ้นไปถึงชั้นที่200นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะขึ้นเลเวลตั้งแต่ช่วงแรกๆอย่างเงี้ยมันจะมีเขียนบอกเลยให้เราเนี่ยกดอัพ5เวลเห็นไหมครับพอผมกดอัพปุ๊บเนี่ยมันสามารถดันให้ถึงเลเวล71ได้เลยนะครับผมด้วยการกดอัพ5เวลแบบนี้อันนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่อยากจะกดรัวๆนะก็มาอัพตรงเนี้ยได้เลยนะครับผมวิธีการอัพ5เวลเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราได้มากขึ้นด้วยนะและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือทางฝั่งของตัวการจัดทีมนั่นเองเราเนี่ยสามารถจัดทีมแล้วก็เลือกจุดในการลงได้เห็นไหมครับเนี่ยสลับคนนี้มาตรงนี้ทีนึงหรือจะสลับกลับไปแบบนี้ยังทำได้เลยนะครับผมเนี่ยสลับไปมาเห็นไหมหรือเราเนี่ยจะกดรูปแบบขบวนเพื่อที่จะเปลี่ยนรูปแบบในการต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันนี้ก็ตามนะแล้วพอเวลาเราลงเสร็จแล้วเนี่ยกดบันทึกไปได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นไหมกดรวบยอดทีเดียวเลยมันจะมีติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะว่าแนะนำทีมสำหรับมือใหม่เนี่ยและสาย LE หรือว่าตัวแบบสายไฟโลกันอะไรพวกนี้จะมีบอกเลยครับถ้าเกิดเรามีตัวครบนะเราสามารถกด auto แล้วก็เลือกแบบตรงเนี้ยไปได้เลยนะครับ และมีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะตีคนอื่นเนี่ยเราทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันนะครับเราสามารถเข้ามาในส่วนของ Arena ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดมาตีพวกวิหารเทพหรือ Arena เห็นไหมครับผมอยู่อันดับที่8เนี่ยผมตีไล่คนอื่นร่วงลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วรับถอยหลังซีซั่นเนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผมนี่ก็จะหมดซีซั่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ตีก็แวบเข้ามาตีได้นะครับวิธีการตีก็ไม่ยากครับดูพลังที่แบบน้อยๆหรือว่าเราสามารถสู้เขาได้เนี่ยก็กดต่อสู้แบบนี้ไปได้เลยแล้วกดท้าทายไปเลยครับเท่านั้นแหละครับเขาก็จะพาเราไปหวดกับชาวบ้านเขาแล้วซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพลังของแต่ละคนนะว่าโหดมากแค่ไหนนะครับถ้าเกิดไปเจอคนที่โหดกว่าเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้แต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไม่อยากดูแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ชนะแน่นอนก็กดข้ามการต่อสู้ตรงเนี้ยไปได้เลยนะครับเกมมันก็จะจบลงทันทีเห็นไหมเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของแดนเทพสงครามด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นไหมสรุปผลว่าใครเป็นยังไงบ้างเราสามารถกดท้าทายได้ด้วยนะครับว่าเราจะไปตีวิหารเทพของใครตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยดันในส่วนของแต้มกิจกรรมเนี่ยไปได้เยอะมากขึ้นด้วยนะและในส่วนของคนที่อยากจะเติมตังค์นะครับผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันน่าเล่นมากน่าสนับสนุนมากๆเลยนะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการ์ดรายเดือนแล้วก็งบพิเศษเนี่ยที่เราสามารถเติมได้ด้วยนะครับพวกนี้เลยนะหลักๆเลยที่เติมเนี่ยก็จะเป็นพาร์ทนะครับสุดคุ้ม30วันเราก็จะได้ในเรื่องของตัวเพชรเนี่ยทุกๆวันเลยนะครับวันละ300นะอันนี้ก็ได้ทุกวันวันละ800ถือว่ารวมกันก็เป็นพันแล้วนะครับแถมยังมีเรื่องของ bundle level ด้วยถ้าเกิดเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยครับซื้อมาอัปเกรดเลเวลเนี่ย พอถึงเลเวล60ปุ๊บเนี่ยดูดิได้เพชรได้ของอัพตัวได้ผลึกวิญญาณอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมีตรงเนี้ยมาให้เราเนี่ยได้ใช้กันด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้แฟชั่นสวยๆงามๆอยากได้แบบตัวละครจ๊าบๆที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับก็สามารถมาซื้อของตรงเนี้ยได้เลยเห็นไหมครับใช้เศษอยู่ที่ประมาณ100เศษในการซื้อเท่านั้นเราจะไปหาเศษนี้จากไหนก็กดตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยมันก็จะมีแพ็คบอกให้เราซื้อเห็นไหมครับใช้เท่าไหร่บ้างนะราคาก็ย่อมเยาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยกดซื้อได้เลยนะครับนอกจากกิจกรรมที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับยังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่เราสามารถลงเล่นได้แบบชิลๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นประตูมิตินะครับสำรวจซากโบราณตรงเนี้ยเราก็เข้ามาดูซากโบราณได้นะครับเนี่ยก็แค่กดทอยเต๋าไปเห็นไหมครับพอมันออก2ปุ๊บมันก็เดินนำหน้าไปให้เห็นไหมเราก็จะได้วิหารและเห็นปะครับมันก็จะมีเรื่องของตัวคูณ2เข้าไปทำให้เราได้สมบัติอะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีบอกตรงนี้หมดเลยความสำเร็จมีอะไรบ้างกดรับไปให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้ไปด้วยยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีเต๋าเยอะเราสามารถกดไปต่ออัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วก็กดให้มันทอยไปเรื่อยๆเนี่ยทีละ6ทีละ6ของรางวัลที่เรากำลังจะได้เนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดไปเจอศัตรูปุ๊บก็ต้องตีไปก่อนนะมันก็จะมีพ่อค้าเร่ร่อนมาให้เราซื้อของด้วยแต่ตรงนี้เรากดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องกดไปต่อก็ได้แล้วเรามาส่องดูพ่อค้าตรงนี้ครับว่าเขาขายอะไรบ้างเห็นไหมของรางวัลคุ้มๆเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยได้ซื้อกันตรงนี้ด้วย รวมถึงศึกมหาปีศาจด้วยนะครับถ้าเกิดเราจะมาตีอะไรพวกเนี้ยเนี่ยกดเข้ามาที่ปากเหวมฤตยูนะครับเลือกตีพวกตัวท้าทายหรืออะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเราจะตีนะแต่ว่ามันก็นับเรื่องของ damage นะครับตัวเนี้ยมันตายยากอยู่แล้วมันแค่เก็บ damage ให้เยอะที่สุดแล้วก็จะได้รับของรางวัลตามค่า damage ที่เราทำได้เท่านั้นเองแถมยังมีแดนบุปผามหัศจรรย์ด้วยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้เห็นไหมพอเราเก็บเกี่ยวปุ๊บกด up level ปั๊บนี่เห็นไหมครับเลเวลของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นจากเลเวล5ไปเลเวล6เลยแล้วก็จะมีเรื่องของการท้าทายผู้พิทักษ์ด้วยพอกดตรงเนี้ยก็จะให้ต่อสู้แล้วเห็นไหมครับเราก็สบายๆครับไม่มีอะไรมากพลังมันเยอะอยู่แล้วผ่านได้ชิวๆอยู่แล้วครับรวมถึงดินแดนลืมเลือนด้วยนะครับผมจะมีคลังสมบัติอะไรพวกนี้ให้เราได้รับด้วยสามารถกดท้าทายได้ทั้งหมด5ครั้ง เลือกลงไปต่อสู้ได้เลย พลังต่อสู้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับพอกดท้าทายไปเนี่ยเวทแห่งอัคนีนะครับผมก็ไล่ตีไปเรื่อยๆกดคูณ3ไปเลยก็ได้ครับจะได้จบไวๆพอตีตายเสร็จปุ๊บเนี่ยหรือเราข้ามการต่อสู้ก็ได้เลย มันก็จะจบแหละเห็นไหมครับหรือจะเป็นมหาอนุสรณ์สวรรค์ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราแบบรู้สึกเหมือนว่ายังขาดของยังอยากจะได้ของในการทำตัวเนี่ยเรากดเข้ามาเคลียร์ตรงเนี้ยได้เลยเห็นไหมครับ มันจะมีของบอกอยู่ให้เราไต่ขึ้นไปตามบทเรื่อยๆนะบท1บท2บท3ถ้าเกิดเราอยากจะมาอ่านข้อมูลหรือว่า อยากจะมารู้เกี่ยวกับ เนื้อเรื่องในเกมเนี่ยก็เข้ามาอ่านตรงนี้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วกดข้ามได้เลยครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของกิลอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้ว่าอยากมีเพื่อนเล่นอยากหากิลอยู่ก็นี่เลยครับจะมีกิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยต่างชาตินะได้หลายประเทศมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เก่งเรื่องภาษาหน่อยก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของคนจีนได้เลยหรือจะเป็นคนไทยก็ได้ครับเขาเขียน TH เนี่ยกดเข้าไปดูก็ได้เลยนะพอเราเล่นกันมาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกสงสัยใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันมีของรางวัลเนี่ยแจกมากน้อยแค่ไหนนะครับแน่นอนว่าเกมนี้มีกิจกรรมแจกเบิ่มๆเลยนะครับล่าสุดก็จะมีในทางฝั่งของสมบัตินี่เลยสุ่มฟรี 5,000 ครั้งของขวัญจากเทพธิดานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยล็อกอินมานะประมาณถึงวันที่เท่าไหร่นี่เห็นไหมครับมีวันบอก วันที่ 70 80 90โอ้โหแล้วดูของแจกดิครับเพียบทั้งนั้นเลยวันเวลาผ่านเลยไปนะครับเราสุ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 5,000 ครั้งได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นทุกวันนะครับรับประกันได้เลยว่าของรางวัลที่เราได้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะและในส่วนของการเช็คอินรายวันเนี่ยก็เหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมตรงนี้มาให้ด้วยซึ่งเช็คอินรายวันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะเราจะได้ชิ้นส่วนของฮีโร่ระดับ5ดาวไปด้วยนะครับสะสมครบ50เนี่ยก็สามารถสังเคราะห์ฮีโร่5ดาวแบบสุ่มได้ด้วย1ตัวแบบเต็มๆเลยนะครับผมซึ่งก็จะมีให้เราเนี่ยล็อกอินได้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใครที่ยังไม่ได้มากดล็อกอินก็มาเคลียร์กันตรงเนี้ยกันให้เรียบร้อยด้วยนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีในส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมให้ด้วยนะอย่างเช่นกิจกรรมใหม่อย่างฉลองเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยครับก็จะมีเขียนขึ้นให้บอกเต้ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการล่ารางวัล7วันนะครับจะมีบอกเลยว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ด่านเท่าไหร่บ้างฟาเมีย2-8นะครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของปฏิหารโชคชะตาก็จะมีให้ด้วยนะครับผมเนี่ยมาไล่เก็บพวกนี้ให้ครบผมก็เคลียร์ไปหมดเรียบร้อยแล้วรวมถึงของขวัญเทพธิดาด้วยนะครับกดสุ่มไปเลยมี250เนี่ยมาเหลือแค่2อันเท่านั้นสุ่มครบเนี่ยก็จะได้ตัวเศษเฟรลีเนี่ยไปใช้แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ท้าทายฮีโร่ด้วยนะอันนี้ถ้าเกิดท้าทายครบก็จะมีของรางวัลให้นะผมไปถึงเลเวล15แล้ว แล้วก็พวกแข่งฮีโร่หรือว่าชาร์จกิจกรรมสะสมเนี่ยเห็นไหมครับ recharge 4วันก็จะได้ของได้เพชรได้อะไรเต็มไปหมดเลยครับส่วนกิจกรรมอื่นเนี่ยก็จะมีให้ด้วยนะพวกของขวัญล็อกอินต่อเนื่อง14วันอะไรพวกนี้ครับพอถึงวันที่4ก็มาล็อกต่อผมเล่นมาได้ประมาณ3วันและสงครามนิรันดร์ด้วยนะครับแล้วก็กำเนิดสัตว์เทพเนี่ย summon จำกัดเวลาจะมีบอกเลยนะเหลือประมาณ99 summon นะครับการันตีเซราเฟลแน่นอนนะครับ1ตัวด้วยกันใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ 2,700 แล้วก็สามารถ summon ฟรีได้เนี่ยด้วยนะครับผมคงเหลืออยู่ที่ประมาณ 20 ครั้ง ด้วยเพชรนะครับผมหลังจากนั้นต้องใช้อย่างอื่นเพิ่มเติมมาแล้วก็ลองลุ้นดูว่าดวงเราเนี่ยจะดีมากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่สะใจพอนะครับเราเป็นสายเก็บพวกกิจกรรมต่างๆในเกมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมาดูในส่วนของตัว Facebook ได้นะครับเนี่ยตัว Facebook ในเกมก็จะมีโพสต์บอกอยู่นะว่ากิจกรรมสู้เขา God and Demon นะครับเนี่ยก็จะมีเขียนบอกเลยว่าเราทำอะไรบ้างจากกิจกรรมนะแล้วเราก็จะได้ในเรื่องของหนังสือพยากรณ์คูณ5นะครับแล้วก็พยากรณ์พื้นฐานอีก10ด้วยนะอันนี้แค่1ครั้งต่อ1บัญชีเท่านั้นนะครับผมแค่กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ในโพสต์นี้เท่านั้นเองบางคนเนี่ยก็มากดไลค์เห็นไหมครับเกมดีนะสู้เขาอะไรประมาณนี้เต็มไปหมดเลยนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในเกมนี้เลยเนี่ยก็คือในส่วนของคูปองนั่นเองซึ่งใครที่ยังไม่ได้กรอกเนี่ยอย่าลืมมากรอกด้วยนะระยะเวลาการใช้มีจำนวนจำกัดนะครับผมถึงวัน 28 กุมภาพันธ์เท่านั้นรางวัลที่ได้เนี่ยก็คือผลึกอัปเกรดถึง 1,000 อันเลยนะครับแค่กรอกโค้ดเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้กรอกเนี่ยสามารถไปกรอกได้นะครับและวิธีการกรอกเนี่ยก็แค่เข้าไปที่โปรไฟล์ในเกมนะครับแล้วก็โค้ดของขวัญตรงนี้ แล้วก็เอาคูปองที่เรากรอกเมื่อกี้เนี่ยมากรอกก็จะสามารถรับของรางวัลต่างๆเนี่ยได้แล้วนะครับผมกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็คือทางฝั่งของการเล่นนั่นเองนะครับผมขอแค่เพียงเราเนี่ยเล่นให้ถึงเลเวล 75 นะครับเป็นเลเวลบัญชีนะภายในช่วงกิจกรรมนี้เราก็จะได้รับของขวัญนะครับเป็นเพชรถึง 2,000 สัญญาทองคำเนี่ยคูณ 10 น้ำยาอีกประมาณคูณ 5 แล้วก็เหรียญทองบริสุทธิ์เนี่ย4ชั่วโมงคูณ 5 เลยนะครับต่อไปเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเอาใจสำหรับสายเคลียร์เนื้อเรื่องด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลียร์เนื้อเรื่องไปถึงบทที่ 10 แล้วภายในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยก็จะสามารถรับเพชรได้สูงสุดเนี่ยถึง 3,000 เพชรเลยด้วยนะครับเรียกได้ว่าให้เพชรเนี่ยอู้ฟู่มากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมและส่วนของโค้ชฉลองเกมเปิดเนี่ยเกมนี้ก็จะมีให้ด้วยเช่นกันนะครับระยะเวลาเนี่ยก็คือ 30 วันหลังจากเกมเปิดอย่างเป็นทางการนะ 15 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับก็จะได้ในเรื่องของเพชร 1,200 แล้วก็สัญญาทองคำเพิ่มอีกคูณ 10 ด้วยเลยและถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่เล่นเกมนี้เป็นพิเศษนะครับอยากล่วงรู้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับอย่าลืมมากดถูกใจในเพจไปด้วยนะครับผมถ้าเรากดถูกใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยพอมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้กันก่อนเป็นคนแรกๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะหลักๆเลยเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเกม God and Demon นะต้องบอกเลยนะครับผมเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆใช้เวลาก็ไม่ได้เยอะมากประหยัดเวลาสุดๆเลยนะครับเหมาะสำหรับสายทำงานหรือว่าใครที่ไม่ว่างเนี่ยแค่จับโทรศัพท์มาแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถทำพลังให้ตัวเองเนี่ยพุ่งสูงไปได้ไกลมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยยิ่งไปได้ไกลมากกว่านี้อีกนะครับรวมถึงโค้ดต่างๆแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะไว้ให้แล้วนะครับใครที่ชื่นชอบเกมนี้อยากจะลองเล่นแนว IDLE RPG เนี่ยยังไงก็ต้องไม่พลาดในส่วนของ God and Demon Com2uS นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ